And it's Messi. Well played. That has snuffed out the danger. This is the time you need that pace. Van Dijk gets over and intercepts. Going face to face with his great rival.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้กับรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าเวอร์จิลฟานไดนะครับกองหลังปราการเหล็กของลิเวอร์พูลนะครับทุกคน วันนี้เรามาในร่างที่ Van Dijk ติดบูทเขียวนะครับ เรามาดูกันนะครับ Van Dijk ร่างนี้สูง 193เซนติเมตรอายุ 32 นะครับถนัดเท้าขวานะร่างนี้มีบูทเขียวนะครับผม มาใน playstyle build up นะทุกคน overall ก่อน boost อยู่ที่ 95 boost แล้ว 99 นะ แต่ถ้าใช้โค้ชเทนฮากใครมีโค้ชเทนฮากจะตัน 100 นะสำหรับร่างนี้ อันนี้จะติด boost เขียวด้วยนะ ก็เลยทำให้แบบว่า ตัน9ตัน 99 นะ ถ้าไม่มี boost เขียวอาจจะไม่ได้ตัน 99 นะทุกคน เราข้ามพวกค่าพลังส่งอะไรไปเลย ส่ง แต่ว่าบางบอลยาวดีนะ 75สำหรับเนี้ย ดูมันไปอัพค่า มันไป boost ค่าพลังแบบ heading จบสกอร์ทุกคนมันซึ่งมันเป็นค่าพลังแบบ ค่อนข้างที่ไม่ค่อยจำเป็นของกองหลังนะทุกคนดูค่าพลังกองหลังแทบไม่ boost นะ มันมา boost jump แล้วก็ความแข็งแกร่งด้วยนะ นี่ครับค่าพลังกองหลัง 96 89 88 85 ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสุดอ่ะ มันไม่ค่อยดีอ่ะสำหรับ การที่คุณไป boost ตำแหน่ง boost ค่าพลังอื่นนะ speed 81 ถือว่าเร็วนะสำหรับกองหลังแต่ speed ต้นช้าไปหน่อย 66 นะครับผม Kicking Power 70 Kicking Power 77 นะครับ jump 91 ความแข็งแกร่ง 98 เลยนะ บอกว่าแข็งโป๊กแข็งโป๊กนะครับร่างนี้ stamina 76 ถือว่าน้อยอยู่นะ บางเกมเจอแบบว่า เกมเขาบุกหนักๆมานี่มีโอกาสเหนื่อยหมดนะ ใช้เท้าที่ไม่ถนัด high นะ ก็โอเคนะ เคลียร์บอลได้น่าจะได้ 2 เท้า มี skill วางบอล มี skill ส่งบอล มี man marking มี blocking ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับกองหลังนะ มีกัปตันด้วย เดี๋ยวเราไปเทียบค่าพลังนะ อันนี้ผมขอเทียบค่าพลังกับตัว Standard Player เลยนะทุกคน นี่ของรูเบนดีอาร์นะทุกคน ดูนะ ค่าพลังกองหลังมันควรเป็นอย่างเงี้ย ผมพูดตรงๆเนี่ย มันควรเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย นี่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือโหดเลยนะ ผมบอกเลย แล้วผมแนะนำนะครับ ใครเล่นร่างนี้ผมว่าต้องหาคนที่แบบว่า หาคู่หูที่เป็น The Destroyer นะทุกคนกองหลัง Destroyer เพราะว่าถ้า build up 2ตัวผมว่า Van Dijk น่าจะเอาไม่อยู่นะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่า Van Dijk ร่างนี้จะโหดขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว
And it's Messi.
Van Dijk ครับร่างนี้ ติด boost เขียวนะทุกคน
Well played. That has snuffed out the danger.
ก็จะ แบบ ผมว่าเขาดัก บอล ดีนะแต่เสี
This is the time you need that pace.
ยอย่างหนึ่งก็คือเขา ชอบเหวอมีจังหวะเหวอนะ
Van Dijk gets over and intercepts.
แต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าตัวที่เข้ามาใหม่ มันจะชอบเหวอ
Going face to face with his great rival,
เว้ยเหมือนเกม แม่งเพิ่งอัพเข้ามาแล้วมันจะทำให้นักเตะเหวอเหวอหน่อยบางจังหวะนะ
Haaland.
แบบบางจังหวะแม่งควรดักได้มันวิ่ง
That is great defending, so alert.
ผ่านบอลไปเลยก็มีนะครับผม
Yeah, they showed a vulnerability until the move was stifled.
ใครเป็นเหมือนผมบ้างลองคอมเมนต์ นะ หรือว่าเป็นแค่ตัวรหัสผมวะผมไม่เข้าใจ เหมือนกันนะ
That'll have stirred a Little concern.
แต่การดัก บอลการเข้าปะทะนี่ผมบอกเลยว่า
The thing about this contest, willing running on one side,
สู้ตายนะ Van Dijk ดูบางจังหวะมันดูชนดิปิวหมดอ่ะ
dogged by excellent interception.
เดี๋ยวบางจังหวะมัน เข้าเหวอๆบอลก็ไม่จิ้มนะค่าพลังอะเกมรับอาจจะน้อยนะทุกคนร่างนี้แต่
Oh, good take, and the shot!
ก็แบบว่าความ แข็งแกร่งมาเนี่
Messi, and he's lost his man here.
ยมันจะแบบว่า แบบวิ่งแบบงงๆ วิ่งไม่เข้าบอลเหวอๆบ้างทำให้เสีย
Gets it, decent hit! Through the gates, but
ประตูก็มีนะ แบบเนี้ยดัก
regardless of that, there's a great feel here.
มันควรจะแบบกะแบบ
There's the hit!
ก้าวขาที่จะไปรับบอลแต่ก็ไม่ได้ก้าวไปอะไรเงี้ยแบบงงๆแต่การเข้าปะทะนี่ผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะ
De Bruyne. Good.
ต้องรอดูว่าหลังจากอาทิตย์นี้นะครับ
1-0 at the break. And if you're just back from your break, you've missed with the ball.
ไม่แบบบูทเขียวไม่ ทำงานหรือว่าแบบว่าฟอร์มอาจจะตกอ่ะ
That's a contest to keep an eye on.
มันจะแบบทำส่งผลถึง Van Dijk ยังไงนะข้อเสียของร่างนี้ก็
De Bruyne
ตรงบูท ด้วยนะ
gets a foot in here.
ตรงบูทเขียวอ่ะมัน ไม่ได้แบบว่ามาเด่นแบบอัพค่าพลังตรงเกมรับนะไปเด่นทางด้านอย่างอื่นมากกว่านะ
He's left his man. Might be
ก็ทำให้แบบว่าเสียในจุดนี้ไปอุตส่าห์ติดบูทเขียวแล้วเนี่ยบางจังหวะควรเคลียร์ได้มันก็เคลียร์ไม่ได้นะ
Keep calm and carry on.
ทำให้เสีย ประตูนะเนี่ย
That's the job in a nutshell now.
มี วงมีเหวอนะแบบ เนี่ยแต่ แบบบีบมุมได้ดีนะสำหรับร่างนี้นะ
Has a go! It's central characters
เนี่ยมีแบบเนี่ยเห็นปะปล่อยให้หลุดมาได้ไงยังไงแบบงงมากนะเป็นหลาย
who are he's had a shot!
ลูกมากเลยนะ
There's a beautiful simplicity about this contest.
Van Dijk หรือ ว่าผมบังคับไม่ดีอันนี้ไม่รู้นะแ ต่เมื่อกี้ผมไม่ได้บังคับมันเป็น
Willing running on one side.
AI มันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะสำหรับร่างตันร้อยเลยนะมันไม่ใช่แบบตัว
Pellegrini. The most accurate pass.
95 96 อะไรอย่างเงี้ยนะมัน แปลกๆนะเพราะว่าผมเคยเล่น
Forwards and with intent.
Van Dijk ตัวอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวอัพอ่ะผมรู้สึกว่ามันเล่นดีกว่านี้เยอะเลยนะการวางบอลยาวอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยนะสำหรับ Van Dijk ร่างนี้ผมว่าวางบอลยาวได้ดีเลยนะแบบ
It back.
ผมว่า
Pretty loose pass.
จุดเด่นเขาก็มีนะในชีวิตจริงเขาก็วางบอลยาวแบบว่าให้ซาร่าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยดีเลยนะ สำหรับฟานไดก็จะมี
Van Dijk.
จ่ายตรงจ่ายติดบ้างนะผมอาจจะแบบปั้นพยายามปั้นด้วยแหละมันทำให้แบบว่า
That pass isn't the best. Oh, lovely feed.
เราแบบโฟกัสกับ
He is such a good mover.
นักเตะคนนั้น มากเกินไปจนลืมโฟกัสนักเตะคนอื่นว่าวิ่งลายอะไรยังไงนะ
Looking for the runner.
แต่ Van Dijk ร่างนี้ผมว่า
Taking place. Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
พอทดแทนได้ นะเกมรับ นะครับ แต่ผมว่าต้องยืนคู่กับ กองหลัง ที่เป็น destroyer อีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าถ้าไปยืนบิวอัพอ่ะผม ลองเอาไปยืนบิวอัพ
Oh, look at the space here.
2 ตัวแล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ มันวิ่งมั่วๆกันยังไงไม่รู้อ่ะรู้สึกมันต้องแบบว่ามีตัวหนึ่งเป็น destroyer เนี่ยการจิ้มนี่โอเคอยู่นะบางจังหวะนะ
Rodrigo. Oh, he's enjoyed that.
แต่บางจังหวะก็มีเหวอบ้างนะ
He evidently upfield.
ผมเข้าใจได้นะบางตัวแม่งอัพเข้ามาใหม่มันจะเหวอๆนะ
Fiddles it through.
อันนี้ก็วิ่งมาแบบ ว่าเราวิ่งประคองนะให้
Shot could be on.
AI เข้าไปจิ้มบอลเองแล้วก็เคลียร์นะ
Van Dijk gets it away.
เนี่ย วางบอลเคลียร์บอลก็ ถือว่าโอเคอยู่นะพอได้แบบ
Nicked it back from... Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
พอได้ สวนกงสวนกลับอยู่นะเนี่ยดัก บอล หลังๆผมเริ่มเล่นมาประมาณ
Yes.
5-6 นัดเริ่มจะมีจังหวะเหวอน้อยลงนะเล่น2นัดแรกนี่คือมึงเหวอเยอะมากเนี่ยบางจังหวะนี่แบบ
Vinicius Junior. He's left his man.
ผมพยายามคุมเนี่ยตาม จริงถ้าเป็นกองหลังตัวอื่นเนี่ยมันจะแบบ
Great shot! That looks a decent ball.
มันจะเอาตัวเข้าไปปะทะแล้วก็เอาได้บอลเลยนะลูกแบบประมาณเมื่อกี้เลย
A reprieve, albeit perhaps moment.
คือผมก็แบบเล่นกองหลังไม่ค่อย เก่งนะแต่แบบ
We promptly into the second 45 minutes.
ผมมีแบบ ว่าผมรู้สึกว่า AI กองหลังตัวอื่นมันจะช่วยผมแบบว่า
Liverpool carrying a one-goal lead.
คุมง่าย ขึ้นนะแต่บางจังหวะ Van Dijk มันแปลกๆนะใครเป็นเหมือนผมลองคอมเมนต์บ้างนะแต่ถามว่า ดีไหมมันดีนะ
Now it's Torres.
คือมันแข็งแกร่งมากนะคือชนกองหน้าตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆนี่ลงหมดนะผมส่วนตัว
Fernando Torres. Danilo calmly anticipates.
ผมว่าแต่ว่าต้อง เสี่ยงมาหน่อย
Van Dijk gets it away.
บางจังหวะมันเหวอค่าพลังเกมรับอาจจะน้อยไปหน่อยนะถ้าเทียบกับกองหลังตัวอื่น
Now it's Darwin.
แบบ
Oh, he's burst through.
ผมเทียบกับแบบตัว standard play แบบ player อ่ะคือบางตัวแม่งค่าพลังมากกว่าค่าพลังเกมรับมากกว่า
Those efforts are not going unappreciated.
Van Dijk อ่ะทั้งที่จริงการ์ดเขียวแม่งควรมีค่าพลังเกมรับดีกว่านี้
Header!
Van Dijk อ่ะ
Van Dijk.
ใครคิดเหมือนผมบ้างกด1มาหน่อยนะครับผม
Ruben Dias
อ่านไป ติดกด 1 ซะแล้ว
should all come down to finishing.
ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะพูดไปก่อนแล้วกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ
Don't you just handy?
เนี่ยผมก็พยายาม
The outcome should all come down to finishing.
รีวิวนะเนี่ย พยายามแบบว่า บางจังหวะที่
And they can counter here.
มันควรทำได้ดีเนี่ยแบบดักอย่างเงี้ยเนี่ยมี วือๆบ้างนะเนี่ย
Van Dijk gets over and intercepts.
เรียบร้อยลูกนี้ก็โดนสวนเนี่ย วิ่งตามก็
Threads one in.
ถือว่าช้านะ
He's through here. Big chance!
ถ้าแบบเทียบแบบ ผมว่ามีกองหลังตัวอื่นที่เร็วกว่านี้นะ แ ต่ใครที่แบบว่าไม่มีกองหลัง
Level things in a hurry.
จริงๆผมว่าก็
Tails most definitely up now.
แนะนำ Van Dijk ร่างนี้ก็พอใช้ได้นะไม่ได้แย่เลยนะครับผม
Accurate pass.
แต่ถ้าเน้นแบบว่า ค่าพลังเกมรับดีๆผมก็แนะนำตัวอื่นนะแต่ถ้าแนะนำว่าเด็กลิเวอร์พูลควรมีไหมร่างนี้
Aims beyond the defence.
ผมว่าถ้ามีร่างอื่นแล้วก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับสำหรับร่างอื่นนะมันอยู่ที่ว่าเปิดได้หรือเปล่าด้วย แหละ
To Rashford.
แต่ถ้าถามว่าดีไหมเนี่ยมัน ก็มีแบบว่าดักบอลบางจังหวะรอซ้อนอ่ะ
Rice cuts out the pass.
เป็นตัวรอซ้อนเพื่อน
Danilo putting down that left flank.
จังหวะที่ทรงที่2เนี่ยมี
And
จิ้มเช็คลายล้ำ หน้าดีอยู่นะ
he's straight offside.
เนี่ยลายล้ำหน้าด้วยความ <laughs> ที่เขาวิ่งด้วยหรือเปล่ากองหน้าเนี่ยวางบอลโอเคเลยนะไม่ได้แย่เลยนะ ลูกโมงกลางอากาศนี่ก็โอ เคครับ
Back on the ball again.
ไม่ได้ แย่เลยกลางอากาศนี่ผมว่าเก็บหมดเนี่ยเรื่องหลังๆมันดักบอลดีขึ้นนะ
It's a decent ball.
AI เหมือนเพิ่งปรับตัวได้หรือเปล่า
Over to the left. Nicely intercepted.
เข้ามาในรหัสผมเพิ่งปรับตัวได้ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ
Get to that.
สำหรับเวอร์จิล Van Dijk นะครับเดี๋ยวไปตัดเกรด
Well, you can't ask for much more than that. A difficult role he simply had to deal with.
กันนะครับว่า Van Dijk ร่างนี้ จะโหดขนาดไหนไปเลยครับผม
And that is expertly dealt with.
เป็นยังไงบ้างครับกับ Van Dijk ร่างบูทเขียวทุกคนผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันยังเหวอๆอยู่นะแต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าส่วนใหญ่นะกองหลังที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะหลังจากการอัปเดตหรือว่าหลังจากแบบเข้ามาเป็นแพ็คใหม่ๆมันจะเหวอสัปดาห์นั้นแค่สัปดาห์เดียวเว้ยทุกคนและสัปดาห์ต่อมามันจะเล่นดีอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเช่นอันนี้ผมแบบว่าเปรียบเทียบนะแต่ก่อนผมเล่นเนี่ย กาเบรียลมากาเยสเนี่ยแต่ก่อนโคตรเหวอนะมาสัปดาห์แรกโคตรเหวอสัปดาห์นี้เป็นตัวแบกผมได้เลยอ่ะสัปดาห์หลังๆมานะแต่ Van Dijk ผมว่ามันก็เหวอบ้างจังหวะนะบางจังหวะดีนะดักบอลอะไรอย่างนี้ดีนะแนะนำให้เข้าจังหวะ2นะครับตัดเกรดนะผมให้ประมาณ7 เต็ม 10อ่ะทุกคนเพชรหรือตมผมให้อยู่ค่อนข้างที่จะเพชรแล้วแหละอยู่ค่อนข้างพอใช้อ่ะไม่ได้ถึงขั้นเก่งอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าค่าพลังแบบว่า ค่าพลังเกมรับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคน ก็ใครที่ได้ตัวนี้ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าโหดขนาดไหนผมว่าถ้าใครที่เปิดไม่ได้ไม่ต้องเสียดายนะมันมีกองหลังที่มีค่าพลังเยอะกว่านี้มีอีกนะทุกคน ที่แบบว่าน่าเปิดนะผมบอกเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคน อันนี้ผมบอกแนะนำเลยนะทุกคนก็ ผมว่าไม่ต้องเสียดายนะถ้าใครเปิดไม่ได้แต่ใครเป็นลิเวอร์พูลนานๆมาทีก็ Van Dijk มาทีก็สมควรเปิดได้ทุกคนเพราะว่ามันก็นานๆทีจะติดบูทเขียวเนาะว่าตัวในทีมหลักเราจะติดบูทเขียวหรือเปล่านะ Van Dijk ร่างนี้ก็ ส่วนตัวผมเฉยๆนะใครมีร่างที่มันเป็นแบบอัพอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอามาแบบล่าหรอกผมว่าอันนั้นโหดกว่า สำหรับอันนี้ผมเฉยๆนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการตัดเกรด Van Dijk นะ ใครที่เปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูมีใครคิดเหมือนผมบ้าง บางจังหวะมันรั่วบางจังหวะ มันจะดีก็ดีบางจังหวะ แต่แบบแข็งโป๊กจริงทุกคนแบบว่า เข้าไปชนเข้าไปอะไรปะทะนี่เบียด Van Dijk ลงยากมาก แต่แบบว่าบางจังหวะมันเวอร์ๆยังไงไม่รู้นะครับ ใครเป็นเหมือนผมลองคอมเมนต์มาดูนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเจอแบบเวอร์กิล Van Dijk นะทุกคน ตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง 2,000 sub แล้วทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปแล้วนะ ต่อไปเราจะมีสมัครสมาชิกนะทุกคนใครอยากเป็นสมาชิกช่องเราแล้วก็1-1กับผมนะ ก็สามารถรอสมัครได้เลยนะครับ เพื่อจะได้1-1กับผมลงคลิปในช่องด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ ย้ำนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ย้ำอีกแล้วนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นบ๊ายบาย